สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เนี่ยแป้งก็พาเพื่อนๆนะคะมาสวนสนุก Everland ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ต้องนั่งรถตั้งแต่สถานีกันนำนะคะ แล้วก็รถบัสนะคะสาย 5002 เพื่อที่จะมาต่อมาที่ Everland ที่นี่นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวแป้งขอตัวไปซื้อตั๋วก่อนค่ะ และเดี๋ยวข้างในจะเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ซึ่งบัตรที่นี่นะคะเขาก็ส่งเสริมนักท่องเที่ยวค่ะ ถ้ามีพาสปอร์ตมาด้วยเนี่ยก็จะลด 30% คนละประมาณ 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อคิวเพื่อที่จะเข้าไปข้างในแล้วก็ไปทานข้าวกันก่อนค่ะ เพราะว่าเนี่ยบ่ายโมงแล้วยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะคะไป
แป้งอะตื่นสายอะ
แม่ไม่ได้ตื่นสายคือที่นี่มันแบบว่าเป็นชานเมืองนะคะ ซึ่งเวลาระยะเวลาในการนั่งรถมาเนี่ยมันก็จะนานผิดปกติ อันนี้เนี่ยเหมือนที่สิงคโปร์เลยนะคะ ที่เขาจะห้อยกระเช้าอะค่ะที่ แบบห้อยเท้าลงมา แล้วก็น่าจะไปแล้วก็เดี๋ยวกลับมานะคะ แต่แป้งว่ามันยังไม่ค่อยน่าสนใจอะเราไปเอาไอ้รถไฟเหาะตรงนู้นก่อนเลยดีกว่าไป หุ่นแรงมาก ผู้หญิงอันนั้นนี่หัวปลิวเลย อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่มึนมากนะคะ ใครมาที่นี่เนี่ยก็แนะนำเล่นอันนี้ก่อนนะคะ จะได้ตัดกำลัง <laughs> อันนี้คือแบบ คือเวลามันหมุนอ่ะ เราเมื่อกี้แป้งเดินไปมองข้างบนพอดีไง มันเลยกลายเป็นเหมือนแบบคล้ายๆไอ้ที่มันสะกดจิตอ่ะ โอ้โห อันนี้แบบมึนมาก เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน <laughs> ไวกิ้งนะคะ ไวกิ้ง เธอฉันเดินไม่ตรงแล้วเนี่ย
저희가 출구 쪽 아래로 내려가셔야 되세요. 아래로 내려가셔야 됩니다. 아래로
อะไร
พร้อมยัง
ไม่พร้อม สนุกมากค่ะ ก็เราไม่ได้อยู่แถวที่บนสุดนะคะซึ่งแถวบนสุดเนี่ยน่าจะแบบตั้งฉากอยู่อะ90 องศาอยู่แต่ว่าของเรายังประมาณแบบ65 องศาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ยังพอเสียวอยู่ก็โอเคได้อยู่ เป็นของเล่นที่ทรมานตูดมากเลยนะคะ ตอนนี้ตูดเปียกหมดแล้วค่ะ <laughs> ตูดเปียกมากดีนะ เอาเสื้อตัวนี้มาก็เอาไว้แบบกันผมกันเสื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเสื้อก็เปียกหมดเลย อันนี้เนี่ยสนุกมากเลยนะคะ แป้งให้ไป10 คะแนนเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีถอยหลังก่อนนะคะ แล้วค่อยเดินหน้าอีกทีนึงคือแบบหวาดเสียวมาก เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเล่นชิ้นต่อไปดีกว่าค่ะ มีปากกาปลาหมึกด้วย น่ารักเนอะ มีหลายสีด้วยนะคะ ดูดิตามันแบบบริบริบริบทำไมที่นี่มันดูสยองขวัญจัง แล้วก็เช้าที่เราผ่านมาเมื่อกี้มันไอ้นี่ด้วยนะ มันเลื่อนด้วยเห็นปะ อันนี้เป็นเมืองจำลอง เนี่ยมีทุกอย่างที่อยู่ในนี้หมดเลยนะ แต่ว่าของเล่นยิบยิบย่อยๆอาจจะไม่มี รู้สึกว่าเหมือนโดนฆ่าทั้งเป็นแป้งกำลังจะตาย มันไม่ชอบเล่นเครื่องเล่นแบบเนี้ยมันเสียวท้องเกินไปแล้วมันจะอ้วก จะขึ้นไปแล้วนะคะ แป้งจะมา review ความรู้สึกให้ฟังแล้วกันนะ เดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บนึงหายใจลึกๆ สภาพของคนที่เล่นอันนั้น <laughs> จะบอกว่ามันเป็น รถไฟเหาะที่เสียวหวาดเสียวมาก แล้วก็แบบแป้งมัดผมไปใช่ไหมหนังยางหลุดเลยต้องซื้อหนังยางใหม่เลยนะคะ มันตื่นเต้นระทึกตลอดเลยแล้วไอ้ที่ตอนที่มันแบบลงมาดิ่งลงพัสุธาลงมาปื๊บอย่างงี้ใช่ไหมมันยังขึ้นไปแล้วลงมาอีกรอบนึงแล้วก็ลงลึกลงลงคือแบบโอ้โหและแล้วเราก็เล่นของเล่นทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นสวนสนุกที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ทำให้แป้งเนี่ยเดินขาลากเลยนะคะ สนุกสุดๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่แป้งได้มาอยู่ที่เกาหลี ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย